สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ก็นี่ลุงก็จะตั้งร้านนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ก็จะพร้อมยกเสานะคะ เสาอะไรนะคะเดี๋ยวจะเรียกคนมาช่วยนะคะ
ต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
มาลุยงานกันต่อนะฮะร้านเปี๊ยว
ลุงช่างบอกว่า ย้ายอีกแล้วครับพี่น้อง ย้ายอีกตามเคย ย้ายตลอด
มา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 
ผมเขินเขินปะสวยเหลือเกินอยากได้ชีด
อ่าคนละคนละคนละเล็กคนละน้อยฮะ
ยกนี่เหรอ
ไป
ยกไปทางไหน
จับคนละ
เอาเรื่องตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันจะไปชนคาน
มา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 
ไปไปไปเนี่ยค่ะจับคนละเสาเลยครับผม
มันไม่ได้หนักเหล็กมันเบาๆเองมันยกหลายคนไม่ไม่หนัก
มา
คนละเสาเดี๋ยวพี่การที่เผื่อ
คนละเสาคนละเสา
มันเหลือเสาแล้วนะมันเหลือ
มาพี่มาพี่เจ้ามาที่บ้านไปนู่น
คนจ่อยนะเจ้านะมาพี่เจ้า
นี่
เออแม่คำสายครับ
โอ้โหมันเต็มแล้วค่อยเข้าน้ำเจ้าเนี่ย
ยังไม่เต็ม
ลุงวันตรงนี้ก็ได้
ขยับตรงนี้ก่อน
เออมาใจเย็น
ขยับให้มันพ้นคานตรงนั้นก่อน
โต๊ะเปาอยู่ตรงป้าท้ายบ้านนะครับตรงนั้นน่าจะหนักนะ
ฟังก่อนเด้อฟังก่อนเด้อดูก่อนเด้อ
ฟังฟัง
ขยับตรงนี้เด้อขยับตรงนี้เด้อขยับมาหาค่อยก่อนให้มันออกจากนั้นก่อนแล้วก็แล้วก็ขยับให้ได้ตำแหน่งนี้มา
ตรงไปข้างหน้าครับ
หนึ่ง
เบา
ผ่านหรือยัง
ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้วมานี่
หนึ่งสอง
ขึ้นเหนือขึ้นเหนือขึ้นเหนือ
เบาเด้อเบาเด้อ
อยู่ในพื้น
พ่ออันนี้ไปพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับไปนู่นถึงนี่
ถอยหลังถอยหลังมาที่
ขยับไปชนนู่นเลยเด้อ
ชนร้านชนร้าน
หนึ่งสองสาม
ของ
ค่อยแล้วมัน
เอาเอาชนแบบไหน
มันจะใส่อันนั้นไม่ได้
ชนแบบไหน
ใส่กันฝนไม่ได้หรอ
เอาชนตามคานบอกมาเบิ่งโง่
โอ้ยเหม็นน้ำหอมดิ ไปจับเสาเนี่ยเขาเหม็นเนี่ย
โอ้ยเมื่อนอนกันเด้อ
แกแกแพ้แกแพ้น้ำหอม
เมื่อนอนกันเด้อ
ลุง
หวางมาทีไรก็เอาลุงหวางตลอด
น้ำหอม
กลิ่นมันแรงหรอไหนดูซิมันเป็นยังไง
ลบมาจากไหนวะนี่กินมาได้อีกอยู่
เออ
เอาเอาไปอีกหน่อยนึง
แ
ไปร้านผ้านิดนึง
หนึ่งสองสาม
เอาเอา กันฝนคักขนาดไหนโพเนาะ เอาขึ้นก็ละเป็นเพอมันคักแล้ว
ไปทางนี้
แดดถึงไม่ส่องไง
ไปล้างบ่
ห้างกับบ่ช่องห้างสามเมตรกับบ่ช่อง
ห้าสามเมตรก็ไม่ส่อง
อืมเพราะมันสูงเด้
อันนี้มันสูง
เอามึงคักๆได้
มุ่งยาบอกเสื้อเย็นมาใส่
คอนมันตะเม็ด
ฮะ
คอนมันตะเม็ดเม็ด
ตอนนี้แล้วครับหาสิบเส้นหนึ่ง
พ่อละบอ
พอดีเนี่ยพอดีพุ่มเลย
ผู้ดีงาม
เงื่อนดีบอ
คุมคุมวิศวะกะ
ไอ้ไอ้ผู้เขาไม่ได้ใส่น้ำหอมนะไอ้ผู้เนาะไปก็เหม็นคือ
ปูซื้อน้ำหอมบ้างนะ
เหม็นอะไรดีแล้วก็ต้องหอม
โอ้ยความเนาะ
เว้นหลายจะอยู่ไกลมาจ้ะ
เอามันก็ถือว่าเหม็นเราจะบ่หอมเนาะ
เดี๋ยวมาใกล้
เอาซะเอา
เอาไปทางไหนอีก
โอ้ไม่อยากได้หอม
โอ้โหแล้วก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวไปประเดี๋ยวไปประเดี๋ยว
เอาซะเอาเอาเอา
บ่ได้ตัดเด้อคลิปนะเด้อ
เอานี่
โอ้ยบ่ได้กินหอม
เอาให้ย่า
ไปทางไหน
ตำใส่แก้วน่ะ
โอ้ยบ่ได้กินหอมแล้วก็กินเจ๋ก็บ่ได้กินหอม
มันไม่ต้องอยู่ตรงกันกับตรงนี้หรอ
ไม่ไม่ต้องตรงก็ได้ ให้มันอยู่ในพื้นซีเมนต์เนี่ยนะ
พอหรือยังดี
ยัง เล่นก่อน
จะเอามาตั้งหน้าอีกบ่พี่น้อง
ไปไกลกว่า
เดี๋ยวตอนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เออจะเอามาตั้งหน้าอีกบ่ ขยับมาข้างหน้าอีกไหม
ให้มันตรงเสาขยับไปข้างไหน
ขยับข้างหน้าอีกไหม
อ่ะ
ขยับข้างหน้าอีกไหม ขยับมา เอาเร็วจำเสาเร็วลูกเสาเร็วลูกเสา
อ่า
ลูกเสายกเสาเออลูกเสา
สองสาม
ตัวพอแล้วเออฝั่งที่ตัวพอ
เออ อันนี้ไปเลยได้เลยแน่นเลย
อันนี้พอดีเลยตัวนี้
แล้วเขาไม่ยุไปทางพี่บ่
ไปทางไหนอีก
ไปทางหลังคา
ไป ยุ่งอีกแล้วบ่ยุ่งไม่อีก
เจ้าอยากกะกับเขาเจ้ากะจะเพี้ยน
ยุ่งไม่อีกบ่
เออก็นายช่างกะคนเดียว
ไปคาบ่ เอาเอาเอามาเอามาทางนี้หน่อยนึง
เอา
ดาบอก
หนึ่งสอง
พอดี พอดีสวยแล้ว
อ่ะสวยงาม
สวยมากเลย โอ้โหอลังการงานสร้าง เงินเข้าเยอะๆ เงินเข้าเรียบร้อยนะคะทุกคน
เอ้า มามาทำอะไรกันนี่
มาถ่ายคลิป ก็เรียกให้คนถ่ายคลิปเนาะ
โอ้โห
เจ้าบอกว่าให้ย้าย
เอฟ ซี
YouTube มาถ่ายทำชีวิต
กว่ากว่าจะได้
ลุง
ตามจุดที่ช่างใหญ่นะฮะ
มาถ่ายทำชีวิต
เราก็จะหกนาทีแล้วนะฮะ
อืม นี่เรามาถ่ายทำชีวิตช่างนะคะ
เนี่ยพลังทีมนะดูทุกคนนะ
วันนี้นะคะ มาถ่ายทำชีวิต
ตอนนี้
อ้าว
ช่างใหญ่เนาะ
ก็
อ้าวของค่อยทำไม
เอฟซีนะคะ
ย้ายกันออกแล้วนะ
ไม่ได้ถ่ายวันนี้
ค่ะก็
ทุกคน
ยกใหม่
ทำร้านก๋วยเตี๋ยว
เออย้ายออกจากตรงนู้นแล้วฮะทุกคน
เปิดวันที่หกนี้นะคะ
เดี๋ยวเรารอนะคะว่า
ค่ะ
อ้าว
ลุงจ้าง
ก็
ของค่อยไม่ได้เลยทีนี้น่ะ
จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะร้านก๋วยเตี๋ยว
อืม
มันทำไมมืดตื้อๆอย่างนี้มันดับแล้วโอ้ยไม่ได้เปิด
ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพร
ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะคะ
แม่คำสายเกิดอะไรขึ้น
นี่
ช่างใหญ่เอ้ยค่อยไม่ได้คลิปเลย คลิปค่อยลืมเปิด
เจ้า
อลังการงานสร้าง
อ่าตอนไอ้ปูถามว่ารหัสอะไรก็บอกว่าเดี๋ยวมาเองเนาะ
อะไรนะ ไม่ได้เปิดคลิป
เออเขามีรหัสใช่
ไม่ได้เปิด
เอ
ใช่
คลิป
อไอ้ปูไอ้ปูจะเปิดให้
อืม
เขามีรหัสโทรศัพท์
อยู่ รหัสอะไรเดี๋ยวมาเปิดเอง แล้วก็
แล้วมาเปิดเองแล้ว
อืม
เหรอ
แต่เปิดแล้วไม่ได้กด
มาแล้ว
สรุปว่า
โอ้ย แม่หมอนเอ้ยลูกชายเจ้าเฮ็ดอลังการงานสร้าง
อืม
โอ้ไม่ได้
ฝากไป
มา
ไม่
ถึงที่เพชร
แล้ว
ได้เล็กนะวันนี้
สมรชัยพร
ไม่ได้เล็กนะวันนี้
ทำแป๊บเดียวนะคะโอ้
ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เล็กนะวิเมื่อกี้
ไม่ได้เล็ก
ขายก๋วยเตี๋ยว
ไปดูกล้วยช่างใหญ่นะคะ ดูกล้วยช่างใหญ่ จะใหญ่ขนาดไหน
อะไรเหรอ มีส้มตำอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยว
เปิดแล้วนะคะ ร้านก็จะขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง
เดี๋ยว
ส้มตำนะคะ ส้มตำเนาะ ขอดูกล้วยช่างใหญ่หน่อยทำไมมันใหญ่จัง กล้วยช่างใหญ่
กล้วยเออ มันมันแตกแล้วมันตัดได้แล้วเนาะ
เออ มันตึงแล้วมันตึงเต็มที่แล้ว มีแต่จะแตกไปเรื่อยๆแล้วนะ
เออ
อืมกล้วยหอมทองนะคะ
สปาน
ค่ะก็
เพราะว่าสีวักแล้วมันตึงแล้ว
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต
ให้เก็บไว้ให้เราคนที่ปลูกนะ
จบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ
แต่ก็ลุงไม่